วันนี้วันพักผ่อนของฉันฉันจะนั่งดูทีวีให้สบายเอิบเลยลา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  โอเคนะครับสำหรับวันนี้ดูเหมือน ตอนแรกอ่ะผม ผมเห็นคุณครูอ่ะกำลังนั่งดูตัวเอง ตีนักเรียนอยู่สสบายใจเฉิบเลย ไม่ได้แหละ เราต้องซื้อ นี่ไงชะแลง เอาชะแลงมาทุบทีวีคุณครูเลยปิดเอามาปิดนี่เฉย เราจะล็อกหน้าต่างคุณครูนะ เราจะเข้าไปทางซ้าย ห้องนี้เป็นห้องห้องดูทีวีเหรอแล้วมันห้องดูทีวีตรงไหน คุณครูไปข้างบนแล้ว ทางก็สะดวกนะ อ่า วิ่งไปแอบดีกว่า ดูเหมือนว่าเราช้าเป็นเต่าเลย เราต้องเพิ่ม energy ก่อน ก็เสียตังค์ไปหนึ่งร้อยนี่นะ โอ้โหกับดักอย่างเยอะ ไม่เข้าดีกว่า เราช้าเป็นเต่า โอ้โหเราจะทำอะไรล่ะทีนี้ ตอนดีดีช้ามากเลย เอา energy ด้วยเงิน ไปตับเอตีเคเคตราม อ่าฮะ แล้วแล้วภารกิจจะสำเร็จนะ อากาศช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ ดีนะที่มีฉันเตาผิงอุ่นๆไว้อยู่ คุณครูจะมีเตาผิงละดิ คุณครูเขามีเตาผิง แต่ว่า เราก็ต้องไปแกล้งเขาไง แกล้งเขาด้วยการเอาเตาผิง เราจะจำห้องเตาผิงได้ เราจะไม่เหมือนต่อตอร์ปิโดจำไม่ได้ว่าห้องเตาผิงอยู่ไหน เราก็ไปหาเหยือกน้ำอ่ะ อยู่ในห้องไหน ห้องครัวมั้ง คงจะอยู่ห้องครัวกันหมด แต่ว่าคุณครูอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าไปทางห้องครัว หรือว่าขึ้นบน เปิดมาเจอคุณครูไม่ได้นะ เขาเขาไปไหนอ่ะ เดินผ่านไป เดินผ่านบันไดเฉยๆ ไม่รู้ไปห้องอะไร ตกใจหมดนึกว่าคุณครูอยู่ที่นี่ นี่ไงเหยือกน้ำ ทางสะดวกเราเลย เตาเตาผิงอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ที่นี่แหละเราจะใช้ นี่ วิ่งไปแอบดีกว่า ไป ขึ้นไปแอบเลย เจอกับดาร์ก โอเค วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันตอนขึ้น ดูคุณครูก่อน ฮ่าฮ่า เหมือนว่าฉันจะไม่เข็ดกับเตาผิงนะ ดีละฉันมีน้ำอุ่นไว้อยู่ ฉันไม่เข็ดกับเตาผิงหรอก เปิดน้ำดีกว่า ดูเหมือนว่าคุณครูจะไม่เข็ดกับเตาผิงเมื่อกี้นะ ถ้าใครไปห้องเก็บของบ่อยๆเหมือนผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมผมอะไปห้องเก็บของเพื่อไปเอาอะไรหาวัตถุดิบเลย หาวัตถุดิบงัดบ้าน แต่ว่าคุณครูอยู่ข้างบน กำลังจะเตรียมลงมาข้างล่างแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ห้องครัวหมดดี คุณครูไปไหน จะบอกนะว่าเดินมาทางของเรา ทางก็สะดวกอยู่ คุณครูอย่ามา ตกใจ คุณครูอย่ามา สำหรับว่าเดินมาทางเราอ่ะ เดินมาครั้ง ดูเหมือน energy เราหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราซื้อได้ และห้องน้ำน่าจะอยู่ตรงไหน ห้องน้ำน่าจะอยู่นี่นะ มันห้องนอนนี่ ต้องเปิดไปทางห้องน้ำ นี่แหละจะมีมุมมีกัน ให้มั่วไปเลยตอนนี้ เป็นมุกฉลาดแล้วใช่ไหม ไหนว่าไปหาเจโร่ ซื้อเลย โยนแฉลงก่อน แล้วก็ซื้อเลยเจียว เราก็จะเสร็จแน่ๆ
I will hang you by your tail, you rat!
คุณครูจะมาทำอะไรเนี่ย เราออกไปห้องน้ำได้ เราต้องหนี ยังไงคุณครู วิ่งไปแอบคุณครูก่อน ปึ้งปึ้งปึ้งทึบทึบทึบ นี่ไงกีตาร์ เหมือนห้องนี้มีนาฬิกาอยู่นะ คุณครูจะไม่เข็ดกับเตาผิงของเราไง คุณครูไม่เข็ดเตาผิงของเรา
Oh, no. What is this green stuff? Jello? I'm stuck! Help!